สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่หัวข้อ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ สัมผัสพิเศษที่มีควรเสริมอย่างไรให้ปังนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี แล้วเลือกมา1ใบหรือกำไลข้างบนนะคะ1วงนะคะ ใบที่1ทางซ้าย ใบที่2ตรงกลางนะคะ หรือกำไลสีดำและใบที่3ขวามือสุดนะคะ หรือกำไลสีใสๆนี้นะ ใบอันเล็กนะคะ อันที่1ก็จะเป็นอันใหญ่นะ นี่นะคะ พร้อมยัง เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้จะใช้ไพ่ยานโลกนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกให้คุณเสริม สัมผัสพิเศษที่มีอย่างไรนะคะ 1 2 3 เรามาดูกันที่ผู้ที่เลือกใบที่1นะคะว่าสัมผัสพิเศษที่มีนะคะ เสริมอย่างไรให้ปังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ยานโลกชุดนี้นะคะ หรือผู้ที่เลือก กำไลนะใบที่1เนี่ยหรือผู้ที่เลือกกำไลวงใหญ่ใบที่1นะคะ ไพ่ยานโลกต้องการบอกอะไรนะคะ พร้อมยัง เรามาดูกันนะคะ สัมผัสพิเศษที่คุณมีนะ เป็นพรสวรรค์ที่มีติดตัวมาแต่กำเนิดนะคะ เป็นพรสัมผัสเป็นพรสวรรค์ที่แบบสวรรค์สั่งสร้างให้คุณมาอยู่แล้วอะ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือหมั่นทำบุญฝึกฝนเยอะๆนะคะทำบุญเกี่ยวกับทางพราหมณ์ก็ได้นะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับหอยสังและใบโพธิ์ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะทำบุญกรวดน้ำใต้ต้นโพนะคะอาบน้ำมนต์ทำสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ และดูซิว่า เมื่อคุณทำให้ตัวเองมีบุญมีสิริมงคลมากขึ้นนะคะ สัมผัสพิเศษของคุณเนี่ย จะสำเร็จขึ้นมาได้ไหมนะคะ ใบต่อมานะคะเป็น สัตว์คู่บุญนะคะ คุณจะมีสัตว์คู่บุญของคุณด้วยนะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องเสริมหรือพกสัตว์ตัวไหนนะคะ ที่จะช่วยเสริมทักษะสัมผัสพิเศษที่คุณมีของคุณนะ แล้วก็ใช้เขาให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องรางของขลังบางอย่างอาจจะเป็นเสือ เป็น สิงโตแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเป็นนกเป็นหมาเป็นอะไรก็คือสัตว์คู่บุญของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วลองหาดูนะคะ เพราะว่าสัมผัสพิเศษนี้จะมีสัตว์คู่บุญมาช่วยด้วย สังเกตดูนะคะ เวลาที่คุณฝึกฝนน่ะ มีสัตว์อะไรมาอยู่ข้างๆบ่อยๆนะคะ หรือเข้ามาใกล้หรือว่าคุณเจอสัตว์ชนิดนี้แล้วเนี่ย เป็นโชคดีของคุณเสมอนะคะ แล้วเมื่อคุณฝึกเนี่ย เขาแนะนำ ให้คุณฝึกแบบ ขั้นไหนเลยเนี่ยไหนดูซิวิธีการที่จะทำให้คุณ เสริม ทักษะสัมผัสพิเศษของคุณเนี่ยด้วยการฝึกยังไงนะคะให้มันปังกับชีวิตคุณไหนดูซิอ่ะวิธีที่เขาให้ทำนะคะเลือกเดินในทางที่ดีนะคะเลือกทำให้สัมผัสพิเศษของคุณใช้มาในทางที่ดีนะ ใบต่อมานะคะ แสดงว่าถ้าคุณมีสัตว์คุณก็ต้องเลือกใช้สัตว์ของคุณให้มีทางที่ดีนะคะ ระแวงนะคะระวังระแวงระวังด้วยนะว่าการที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะมีการระแวงสงสัยนะคะว่าคุณทำมาถูกต้องไหมมาทางถูกหรือเปล่านะคะและใบสุดท้าย ออกมานะคะเดี๋ยวก็จะมีบริวารมานะบริวารมาคอยปกป้องคุ้มครองคุณเนี่ยมาทั้งสัตว์ บริวารคอยปกป้องนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ทำให้ทุกอย่างง่ายๆสบายๆนะคะแล้วสัมผัสพิเศษของคุณที่หมั่นฝึกฝนเรื่อยๆเนี่ย จะส่งผลดีกับตัวคุณนั่นเองนะคะผู้ที่เลือกไปที่หนึ่งนะ อ่ะไหนดูซิ แล้ว สัมผัสพิเศษของคุณตรงนี้เมื่อคุณเลือกทางที่ดีทุกอย่างแล้วเนี่ย ฝึกทักษะบ่อยๆแล้วนะคะ ระแวงระวังมีบริวารคอยปกป้องคุ้มครองทำทุกอย่างให้ง่ายๆสบายๆไม่ต้องระแวงมากมายนะ และสัมผัสพิเศษของคุณ ที่เป็นพรสวรรค์ของคุณเลยเนี่ย เกี่ยวข้องกับอะไร เรามาดูซิขอดูหน่อยแม่หมอขอดูหน่อย ตัวเลขนะคะเลขอาถรรพ์ หนึ่งในนั้นคือสัมผัสพิเศษของคุณคุณจะรู้ได้ว่า เลขนี้ดีหรือไม่ดีกับตัวคุณอย่างไร นะคะบางคนอาจจะเป็นคนจัดเบอร์ ได้นะคะ หลีกเลี่ยงการใช้เลข7เลข3เลข13แบบนี้นะคะเลข6เลข7แบบนี้นะคะแล้วก็บางท่านก็จะเป็นการเพ่งกสิณนะ เป็นการเพ่งพินิจเพ่งกสิณฝึกจิตฝึก เหมือนฤาษีเมื่อก่อนนะคะเหมือนฝึกสมาธิแบบเพ่งกสิณแล้วแต่ว่ากสิณธาตุไหนนะคะและใบสุดท้ายนะคะ ผีเล่ร่อนน่ะก็คือคุณฝึกแบบ ไปเรื่อยไม่นิ่ง ไม่อยู่กับที่ไม่มีที่อยู่อ่ะ คุณอาจจะสัมผัสเขาได้นะ พอคุณมีเซนส์แบบนี้เนี่ยคุณจะสัมผัสเขาได้นะคะ เห็นเขาได้แบบนี้นะ เมื่อคุณฝึกทุกอย่างแล้วนะคะ เสริมทุกอย่างทำบุญให้ดีเลือกสัตว์คู่บุญที่ดีทำตัวให้สบายๆ นะเป็นด้านที่คุณหมั่นฝึกทำอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย จะปรับชีวิตคุณเลยอะเมื่อคุณทำทุกอย่างหมดแล้วนะคะผู้ที่เราไปที่หนึ่งจะปรับชีวิตคุณให้ขึ้นมาแบบไหนเลยเรามาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะแก้อาถรรพ์ อะไรที่คุณเคยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของคุณ จะหายไป นะคะใบต่อมา เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แก้อาถรรพ์เจ้ากรรมนายเวรอ่ะ และใบสุดท้าย เสื่อมถอยนะคะ คือเขาก็จะล่าถอยไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณหมั่นฝึกฝนนะคะทำบุญกรวดน้ำนะ อุทิศให้ทุกๆท่านนะคะ แล้วคุณจะได้เป็นการแก้อาถรรพ์ในตัวเองนะ เพราะว่าเพ่งพินิจก็คือการฝึกสมาธิด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อคุณอยากที่จะให้ชีวิตคุณปัง คุณทำคุณปฏิบัติทุกอย่างเจ้ากรรมนายเวรเขาจะอโหสิกรรมให้คุณนะคะ เริ่มล่าถอยอะไรที่เป็น ของไม่ดีสิ่งไม่ดีนะ ก็จะเริ่มออกไปจากตัวคุณนั่นเองนะคะ แล้วสุดท้ายนี้นะไพ่อยากจะบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข 1นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ สัมผัสพิเศษของคุณครั้งนี้ หรือการตัดสินใจของคุณบางอย่างใน ช่วงเวลานี้นะคะ ที่คุณเข้ามาดูนี้เกี่ยวกับสัมผัสพิเศษของคุณใบแรกนะคะ บริหารนะคะ บริหารนะแสดงว่าคุณอาจจะยังบริหารเวลาไม่ดีนะคะ ช่วงเวลาในการฝึกหลาย ๆ อย่างนะ ประสานนะคะ บริหารประสานนะคะ อาจจะต้องร่วมมือ ร่วมใจรวมพลังกับครูบาอาจารย์ของตัวคุณ หรือหาทางออกอะไรไม่เจออยู่นะคะ ก็ ให้ร่วมมือกันประสานพลังกันนะคะ แล้วก็ตัดขาดนะคะ ตัดขาดเรื่องราวที่ไม่ดีสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ ชุมนุม บริหารแล้วก็ไม่ใช่ชุมนุมบริหารประสาน ตัดขาดเปิดให้อีก2ใบ นะคะ ควบคุม ควบคุมก็มานะคะ และใบสุดท้ายนะคะ สะพานบุญนะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณ ในเรื่องสัมผัสพิเศษของคุณเลยนะ ต้องหมั่นบริหารนะคะ ประสานนะคะ ใช้บ่อยๆร่วมกันกับอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ตัดขาดนะ ตัดขาดอะไรที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเหมือนไพ่ใบแรกที่บอกมานะคะ ว่าให้เลือกทางที่ถูกให้ทางที่ดีนะคะ แล้วใบสุดท้ายควบคุมให้เป็นนะคะ เมื่อมีสัมผัสพิเศษแล้วคุณก็ต้องควบคุม รักโลภโกรธหลงของคุณว่าจะใช้ยังไงให้มันถูกต้องนะคะ และใบสุดท้ายก็คือหมั่นสร้างสะพานบุญให้ตัวคุณด้วยนะคะ และครูบาอาจารย์ของคุณด้วยนั่นเองนะ พลังแห่งบุญจะช่วยให้คุณรอดพ้นจากทุกสิ่งที่จะเข้ามาทำร้ายตัวคุณนะคะ ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางของช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ ฝากติดตามเอาไว้ด้วย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แม่หมอในตลอดนะคะ ขอให้คุณสำเร็จ ดั่งตั้งใจในเรื่องสัมผัสพิเศษที่คุณต้องการและปังๆดังๆรวยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกใบที่2นะคะว่า คุณควรที่จะ ฝึกสัมผัสพิเศษเสริมอย่างไรนะคะ ให้ปังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของผู้ที่เลือกใบที่2นั้นนะคะไพ่ต้องการบอกอะไรคุณนะคะ ใบนี้นะคะเป็น ปรับตัวเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่ากับว่าผู้ที่เลือกใบที่2เนี่ยเมื่อคุณมีสัมผัสพิเศษนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณน่ะยัง เข้ากับเขาได้ไม่ดีนัก ยังใช้ได้ไม่ถูกนักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้อง ปรับตัวในการใช้ศึกษานะคะ ลองดูว่า สัมผัสพิเศษของคุณที่มีเนี่ยจะต้องใช้ในช่วงจังหวะเวลาอะไรอย่างไร สังเกตว่ามาในตอนไหน นะคะทำอย่างไรถึงจะใช้ออกมาเราได้ดีนะคะ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข นะ แล้วทำให้ตัวคุณน่ะ เก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณมีสัมผัสพิเศษเนี่ยบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมาถูกทางไหมใช่ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาแนะนำยังไงนะคะ ว่าให้คุณปรับตัวเก่งแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ใบต่อมาก็คือ รอคอยนะคะหมั่นอดทนและรอคอยนะคะว่า สัมผัสพิเศษของคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการที่จะฝึกฝนปรับตัวให้อยู่กับคุณได้นะดังนั้นแล้วอย่าไปเร่งอย่าไปรีบนะคะเขามีช่วงเวลาของเขานะ ผู้ที่เลือกใบที่2คุณเหมือนกับแบบอยากพยายามที่จะมีไวๆอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่ายิ่งช้าลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อคุณรอคอยทุกอย่างนะอะแล้ว ทำอย่างไรนะคะทักษะของคุณเนี่ย ทักษะสัมผัสพิเศษของคุณที่มีเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่ามีในเรื่องอะไรผู้ที่เลือกใบที่2หรือกำไลสีดำนะคะกำไลลายมังกรสีดำคุณมีทักษะพิเศษสัมผัสพิเศษในเรื่องอะไรนะคะ ใบแรกนะคะเด่น ไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนคนอื่นนะคะคุณจะมีแบบที่คุณรู้ว่าคุณเด่นในสัมผัสพิเศษเรื่องอะไร อ่ะ ใบต่อมาไหนดูซิ คุณเล่นของหรือเปล่าเนี่ยคุณลงของหรือเปล่าคะบางทีอาจจะมีองค์ มีน้ำมันหรือการสักยันต์บางอย่างนะคะที่คุณเห็นว่า อ่ะทุกคนมีได้เราก็มีได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วของขึ้นนะ ของขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการสักยันต์นะคะหรือเป็นองค์ที่เคยมาจุติในตัวคุณไว้ก่อนนะแต่จะต่างกับ ชุดแรกนะคะ ใบสุดท้ายนะคะเป็น ฤกษ์งามยามดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีคุณจะรู้ได้ว่า คุณควรที่จะตั้งศาลพระภูมิตอนไหนฤกษ์ไหนที่สัมผัสพิเศษคุณเด่นนะคะคุณรู้ได้ว่าช่วงจังหวะเวลาไหนดีหรือช่วงจังหวะเวลาไหนไม่ดีนะคะพื้นที่ไหนดีพื้นที่ไหนไม่ดีนะทำแล้วจะดีหรือไม่ดีเนี่ยคุณรู้หมดนะคะ แล้ว ฤกษ์งามยามดีแล้วยังไงต่อคะท่านนะดูซิว่าท่านจะเด่นอะไรอีกนะ เสน่ห์ทางวาจานะคะ นี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีสัมผัสพิเศษนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการลง ของการสักลายบางอย่างมานะคะมีของที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเองเนาะบางท่านก็ หลายๆสักเสือเพ่นบางท่านก็ สักหนุมานบางท่านก็สักหลายๆอย่างนะคะมันเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัวคุณอยู่แล้วดังนั้นมีหน้าละไพ่ถึงได้บอกว่าให้คุณปรับตัวในการที่จะอยู่กับเขานะคะเมื่อเขาขึ้นมาเนี่ย คุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอย่างไรให้อยู่กันได้โดยที่ไม่เกิดปัญหานะคะแล้วก็ใช้ให้ถูกช่วงจังหวะเวลารอคอยนะคะบางทีอาจจะยังไม่ถึงเวลานะ อ่ะแล้วดูซิว่า เมื่อคุณจะฝึกทักษะตรงนี้นะ จะต้องทำอย่างไรนะคะ ออกมาเลย3ใบนะ ของอาถรรพ์นะคะ ใบนี้คือบอกว่า สิ่งที่คุณลงมาเนี่ยมันเป็นของที่มีอาถรรพ์นะคะ เขาจะมีกฎระเบียบมีประเพณีของเขามีอะไรที่จะต้องแบบ แก้สืบทอดบางอย่างอยู่กับตัว นะ และใบต่อมาก็คือต้องดูแลให้ดีนะคะ ต้องดูแลให้ดีนะ ดูแลเขาตลอดอย่าให้ขาดนะ สิ่งที่คุณเลี้ยงไว้หรือดูแลไว้นะ สัมผัสพิเศษของคุณเนี่ย นะคะ แล้วก็มีความตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระแวงระวังรอบคอบให้ดี นะ ฝึกให้ดีนะคะหมั่นทำแบบทุกกระเบียดนิ้วอ่ะ คนตระหนี่ถี่เหนียวอะค่ะ คือคิดรอบคอบทุกบาททุกสตางค์ทุกเม็ดนะ ดูแลเขาให้ดีให้ครบถ้วนอย่าให้ขาด อย่าให้ขาดนะคะ และดูซิของที่คุณมีที่เป็นเรื่องวาจาเป็นเรื่องของขึ้นเป็นเรื่องเลือกงามยามดีตรงนี้ เสริมคุณเมื่อคุณดูแลเขาดีๆนะเมื่อคุณดูแลทุกอย่างเขาดีเลยอะ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อคุณฝึกนะคะ ฝึกด้วยการที่จะของเหล่านี้เป็นของอาถรรพ์เนาะดูแลให้ดีตระหนี่ถี่เหนียวรอบคอบและเสริมอะไรอีกนะคะทำทุกอย่างให้อยู่ในบรรยากาศที่ดีนะคะ บรรยากาศที่ดีนะ และไปสุดท้าย ปรงด้วยนะคะ วางให้เป็นรู้ให้ทันนะคะ ว่าคุณควรที่จะ อยู่กับเขายังไงแบบไหนนะ และใช้เขาอย่างไรให้เกิดประโยชน์นะคะอ่ะแล้วเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณมีตรงนี้ นะคะ เสริมเมื่อคุณทำทุกอย่างดีทุกอย่างแล้วเนี่ย เขาจะเสริมชีวิตคุณ ให้ปังขึ้นมาได้ขนาดไหนอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน สำหรับผู้ที่เลือกใบที่2ใบแรกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะ หรือกำลังอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม คุณจะมองเห็นช่องทางนะ ของพวกนี้จะทำให้คุณเห็นช่องทาง สัมผัสพิเศษนี้จะทำให้คุณเห็นช่องทาง นะคะ ไว้ต่อมา ให้ทานนะคะ ก็จะมีคนคอยมาช่วยเหลือคุณนะ คุณหิวอยู่คุณก็จะได้มีคนมาแบ่งปันมา หาทางออกให้คุณ ให้แบบยื่นความช่วยเหลือให้คุณแบบนี้นะคะ แล้วก็เสริมสิริมงคลให้ตัวคุณด้วย นะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ และใบต่อมานะคะ โดดเด่นเหมือนที่บอกโดดเด่นคือดวงอาทิตย์มีพลัง ฉายแสงในตัวมีความอบอุ่นนะคะ และใบสุดท้าย ฟึบ สมาธินะคะ คุณต้องฝึกสมาธิด้วย แล้วคุณจะมีสมาธิในการที่จะ เสริม ตัวเองของคุณในเรื่องของตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณรับเขามาดูแลเขาดีทุกอย่างนะคะ เขาจะช่วยให้คุณได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาด้วยเช่นกันนะ สัมผัสพิเศษคุณตรงนี้นะ ดังนั้นไปทบทวนดูนะคะ ว่าคุณทำอะไรไว้อยู่นะ แล้วเรามาดูซิว่า ไพ่นะคะยานาโลเขาต้องการแนะนำอะไร กับสัมผัสพิเศษที่คุณมีตรงนี้บ้างนะคะ เรามาดูกันสำหรับผู้ที่เลือกใบที่2นะคะ ใบแรกนะคะ ปวดศีรษะนะคะปวดศีรษะใบต่อมา ไปไหนไม่ได้นะคะ และใบสุดท้ายนะ หลุดพ้นนะคะคุณน่ะ วางเขาไว้ไม่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่าคะ เนี่ยปวดศีรษะ เขารู้สึกอึดอัดนะตัวคุณก็รู้สึกอึดอัดนะคะบางทีเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในจุดที่ไม่ถูกที่ถูกทางและตัวคุณก็ ไม่เปลี่ยนแปลงออกไปไหนไม่ได้นะคะ บางท่านเนี่ย ไม่รู้ว่าเล่นเหมือนกับเล่นคุณใสหรือเล่นของอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่บอกมาแบบนี้นะคะเขาอยากจะไปแล้วอะนะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใช้นะคะคุณก็ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระเถอะ นะคะหลุดพ้น นะหลุดพ้นช่วยเหลือกันนะคะไหนดูซิทำไมไพ่ออกมาแบบนี้ขออีก2ใบแล้วกัน บางอย่างห้ามเข้าใกล้นะคะห้ามเข้าใกล้นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ด้านมืดนะคะมาคู่กันเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ไม่ดีอ่ะ มันจะทำให้คุณไม่สามารถขยับไปไหนไม่ได้นะคะคุณจะหลุดพ้นได้ยากด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเลือกที่จะ ตัดสินใจให้ดีๆนะว่าคุณจะทำอะไรนะคะในเรื่องสัมผัสพิเศษของคุณตรงนี้นะ จะรับขันครูจะรับของอะไรมานะคะทบทวนให้ดีนะเพราะว่ามันจะส่งผลกับชีวิตคุณไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ยังไงก็ตามเมื่อรับมาแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะคะก็ลองหาวิธีการที่จะ แก้ไขดูนะว่าจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ขอบคุณ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้สัมผัสพิเศษคุณครั้งนี้ที่คุณได้รับมา ช่วยเหลือคุณให้ดีจากการที่คุณดูแลเขาดีและ มีความสุขทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกใบที่3นะคะหรือผู้ที่เลือกกำไร อันนี้นะคะที่เป็นสีใสวงเล็กนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้ที่เลือกใบที่3นะคะ ไพ่ต้องการบอกว่าสัมผัสพิเศษที่มีนะคะคุณควรเสริมอย่างไรให้ปังนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะใบแรกนะคะเป็นช่วงสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ย เหมือนกับเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญแล้วนะคะที่คุณจะต้องหมั่นใช้หมั่นฝึกฝนหมั่นตามหมั่นทำนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีนะ ว่าคุณ จะทำอย่างไรกับ สัมผัสพิเศษที่คุณมีนะคะเพราะถ้าบางท่านเพิ่งเริ่มมาเนี่ยคือช่วงสำคัญหัวเดียวหัวต่อว่า สัมผัสพิเศษของคุณเนี่ยจะใช้ได้ดีหรือใช้ไม่ได้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาอ่ะจะให้คุณ ทำอย่างไรนะคะเสริมอย่างไรนะช่วงเวลาสำคัญในเรื่องอะไร มรดกตกทอดนะคะเป็นมรดกตกทอดที่สืบทอดต่อกันมานะคะ จากบรรพบุรุษของคุณนะและตัวคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณฝึกฝนในช่วงเวลาสำคัญนี้เยอะๆเนี่ย ความสัมผัสพิเศษตรงนี้ก็จะเป็นมรดกตกทอดต่อไปให้ลูกหลานของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณได้ด้วยนะเนี่ยโอ้เท่ากับว่าสัมผัสพิเศษของคุณครั้งนี้ของผู้ที่เลือกหมายเลข3เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะช่วงเวลาสำคัญในการทำ ดูแลมรดกตกทอด สัมผัสพิเศษนี้นะที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นะคะแล้วเรามาดูกันซิว่า สัมผัสพิเศษอะไรที่คุณกำลังมีอยู่นะคะ 1. ความมีเมตตานะคะ สังเกตตัวเองไหมคะว่าเวลาคุณไปที่ไหนเนี่ย สัตว์ หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมีจิตใจชื่นบานคุณไปที่ไหนคุณได้รับการเมตตาเอ็นดูนะคะสัมผัสพิเศษของคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเมตตาไปที่ไหนก็เป็นผู้ที่รัก ของทุกคนนะคะและใบต่อมานะคะมีความเด่น เหนือกว่าคนอื่นไม่ได้เรียกว่าเหนือเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่พบเห็นแบบถูกตาท่องใจของทุกคนน่ะสัมผัสพิเศษของคุณไม่เหมือนคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นจุดเด่นในตัวคุณนะคะ และไปสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกัน หิว เดี๋ยวนะ คิดก่อน สัมผัสพิเศษของคุณมีในเรื่องเกี่ยวกับการหิว ถ้าเป็นการหิวก็คือเหมือนกับคุณก็จะรู้หรอว่า คุณทำอะไรเกี่ยวกับของกินแล้วจะดีแบบนี้นะคะร้านไหนอร่อยนะ ทำไมถึงหิวอ่ะ อยากเหรอไหนดูซิแล้วเสริมขึ้นมาหน่อยขอเสริมขึ้นมาหน่อยนะคะชุมนุมนะคะเท่ากับว่า บางทีเนี่ยสัมผัสพิเศษของคุณตรงนี้เมื่อคุณมีเมตตาคุณเป็นจุดเด่นคุณไปที่ไหนก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะ หิวก็จะมี สัมภเวสีบางทีนะคะเขาก็จะมานะมา ชุมนุมมาขอมาทำอะไรกับคุณเนี่ยไหนดูซิ มา เป็นต้นไม้มงคลนะคะเขาก็จะมาเอื้อประโยชน์ให้ตัวคุณนะเท่ากับว่าอันนี้อาจจะเป็นการที่แบบมรดกตกทอดของคุณนะคะ ที่คุณทำแล้วเป็นจิตวิญญาณของคุณมีความเมตตาตรงนี้นะทำให้คุณเด่นเป็น ที่พบเห็นได้ง่ายของทุกๆคนนะคะ และเวลาคุณไปตรงไหนทุกคนเขาจะมารวมกันเนี่ยก็เพื่อที่จะช่วยสร้างผลประโยชน์ให้คุณนะคะเท่ากับว่าการทำอาหารทักษะสัมผัสบางอย่างคุณรู้ว่าคุณควรที่จะทำตรงไหนอยู่ตรงไหนนะคะแล้วจะทำให้ตัวคุณ มี ประสบความสำเร็จกิจการที่ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณควรฝึกทักษะ สัมผัสพิเศษของคุณนี้ยังไงนะคะ ทักษะอย่างไรให้พัฒนามากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ คู่รักนะคะ คือต้องทำด้วยใจรักนะ หาคนที่เป็นคู่ เป็น partner ของคุณนะ มาช่วยเสริมคนที่มีใจรักในด้านเดียวกันนะคะ หรือเป็นคนที่รู้ว่า สัมผัสพิเศษที่คุณมีตรงนี้ควรที่จะศึกษาแบบไหนอย่างไรนะคะ และใบต่อมาคือทำทุกอย่างในบรรยากาศที่ดีอยู่ในสภาวะสบายๆมีความสุขนะ บางท่านก็อาจจะนอนหลับ ฝึกสมาธิ ฝึกทุกอย่างได้นะคะทำทุกอย่างให้อยู่ในบรรยากาศที่ดีและใบสุดท้าย สวรรค์สรรสร้างนะคะ เมื่อคุณทำทุกอย่างได้ด้วยใจที่ดีนะคะ สวรรค์สรรสร้างก็คือ ความมีเมตตานะคะ เดี๋ยวจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณ สัมผัสพิเศษของคุณเนี่ยที่มีมาติดตัวตั้งแต่กำเนิดที่บอกว่ามาจากบรรพบุรุษเป็นมรดกตกทอดเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคุณเองนะคะหมั่นทำบุญบ่อยๆนะ ทำบุญอาบน้ำมนต์นะคะทำเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำเกี่ยวกับพราหมณ์นะคะ ต้นโพก็ได้นะ อ่ะแล้วอีกใบไหนอีกอ่ะขออีก2ใบทักษะที่คุณจะต้องทำและพัฒนานะคะธาตุน้ำเสียหายก็ซ่อมให้ดีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวมากเกินไป ใจดีมีเมตตามากเกินไป มีน้ำเยอะเกินไป อ่อนโยนมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำให้ธาตุน้ำสมดุลซ่อมให้เรียบร้อยนะคะ และใบสุดท้ายนะ ถ่ายทอดวิชานะคะ ถ่ายทอดวิชาคุณอาจจะต้องหาลูกศิษย์ของคุณไว้แล้วนะคะ หรือไม่งั้นคุณก็ไปหาบรรพบุรุษของคุณ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ให้เป็นคนที่อธิษฐานจิตให้ดีนะคะ แล้วก็ขอให้พบเจอครูบาอาจารย์ หรือครอบครัวคนในบ้านที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่คอยเป็นผู้ที่จะมาถ่ายทอดสัมผัสพิเศษ และฝึกสอนสัมผัสพิเศษของคุณเนี้ยให้ดีมากขึ้น นั่นเองอย่างที่บอกนะคะ เป็นมรดกตกทอด ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณน่ะจะต้องหาคนที่เป็นมรดกตกทอดในครอบครัวคุณว่า ทางด้านฝั่งไหน ฝั่งปู่ย่าตายาย ฝั่งพ่อฝั่งแม่นะคะ ฝั่งไหนที่เป็นคนสืบทอดสัมผัสพิเศษนี้นะคะ และจะช่วยให้ดีมากขึ้นนะ แล้วอ่ะเดี๋ยวถามต่อ คุณฝึกทักษะในรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณต้องดูแลสัมผัสพิเศษของคุณหรือของที่คุณได้มายังไง นะ ใบแรกนะคะ ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณอ่ะคุณก็ต้องควบคุมมาให้ได้และหนึ่งคือสิ่งที่คุณได้รับถ่ายทอดมาเป็นมรดกต้องควบคุมให้ได้นะคะ กลุ่มคนที่กระจัดกระจายผีเร่ร่อนทั้งหลายนะคะ ถ่ายทอดวิชามาแล้วก็ควบคุมให้ได้มีอำนาจเหนือเขารวบรวม ให้เร็วที่สุดนะ ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรอช้าไม่ได้มีหน้าไพ่มาถึงเป็นช่วงเวลาสำคัญนะ รอช้าไม่ได้นะคะ แม้ใบต่อมาก็ยังเป็นควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นแล้วให้เร็วที่สุดใครที่กระจัดกระจายแตกซ่านไปก็ต้อง สัมผัสพิเศษนี้ต้องรวบรวมมาให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุดนะคะ มีอำนาจเหนือเขาให้ได้ไวที่สุดนั่นเองนะ ไหนดูซิว่าแล้วสัมผัสพิเศษของคุณเนี้ยเมื่อคุณทำทุกอย่างให้ดีฝึกทุกอย่างให้หมดและดูแลเขาให้ดีแล้วเนี่ยเขาจะเสริม คุณให้ปังอย่างไรบ้างนะคะให้ปังยังไงบ้างเอามาดูกัน ผู้ที่เลือกใบที่3หรือกำไลวงใสนะคะ ธาตุไม้สมบูรณ์นะคะเท่ากับว่าคุณจะเจริญงอกงามได้นะคะโดยเฉพาะการที่เดินทางไปทางด้านทิศตะวันออกนะ และใบต่อมา โชคดีนะคะเขาจะทำให้คุณมีโชคดีนะ ไปที่ไหนก็เดินทางมีโชคดีนะคะและใบสุดท้ายก็คือ ระแวง ระแวงอาจจะมีการระแวงบ้างระแวงอะไรล่ะ ไหนดูซิระแวงและอะไรต่อ รวย นะคะทำมาค้าขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรวยนะคะดังนั้นแล้วดูแลเขาให้ดีสัมผัสพิเศษของคุณที่คุณได้รับถ่ายทอดมานะคะ แล้วเขาจะทำให้คุณ รวยแบบไม่ต้องระแวงเยอะอ่ะ ระแวงจากความรวยของคุณนั่นเองหรือความอุดมสมบูรณ์ของคุณนั่นเองนะคะผู้ที่เลือกใบที่3อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะผู้ที่เลือกใบที่3นะเรื่องสัมผัสพิเศษคุณนะแนะนำอะไรเลย อย่าลืมไปทำตามนะคะฝึกหาคู่หูนะ หาครูบาอาจารย์ถ่ายทอดนะคะนี่เขาจะแนะนำคือ ตะหนีทีเหนียวนะคะจงมีความระมัดระวังรอบคอบทุกบาททุกสตางค์ไม่ให้กระเด็น นะปกป้องให้ดีนะคะผลประโยชน์ของคุณ นะสัมผัสพิเศษของคุณนะคะคิดการใหญ่นะคิดการใหญ่ มองให้ภาพใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือคนดีผีคุ้มนะคะคนดีผีคุ้มเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณกล้าที่จะปกป้องดูแลทรัพย์สมบัติที่คุณมีทั้งหมดนะคะมองให้เห็นภาพใหญ่คิดการใหญ่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะมองให้เห็นคิดการใหญ่ในที่อาจจะเป็น เห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมนะคะที่คุณได้รับมาว่าคุณจะทำออกไปแล้วได้อะไรกลับมาแบบนี้นะปกป้องดูแลมรดกอย่างไรนะคะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอ ในทุกๆช่องทางของอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะขอให้สัมผัสพิเศษนี้ของคุณเสริมให้คุณปังดังและรวยในทุกๆด้านนะคะมีสติในการใช้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ